อนุบาล2ก็จะโตขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะคะ ปีนี้เขาก็จะขึ้นอนุบาล3แล้วนะคะ ปีการศึกษาหน้านะคะเป็นที่อนุบาล3แล้ว ตอนนี้มีน้ำอัดลมเป็นเครื่องดื่มนะคะดื่มน้ำอัดลมมีจำหน่ายแล้วนะคะตอนนี้นะคะประกาศท่านผู้ปกครองท่านใดสนใจนะคะตอนนี้มีน้ำอัดลมจำหน่ายแล้วนะคะ